สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสาวมีกามาฮอดบขสนครพนมเนาะตอนนี้เนาะสาวมีกาพากันตื่นแต่เดึกลุกแต่เช้าเลยพี่น้องเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะมาที่แรกก็ว่าสิมาส่งน้องสาวกลับบ้านเนาะแต่ว่าสาวมีกาว่างเวียกพี่น้องก็เลยสิเมื่อลิ้นบ้านจักสองสามมื้อเนาะก็เลยเมื่อพร้อมน้องเลยมื้อนี้เนาะ สาวมีพาน้องมาฮอดบขสนี่กามาไวพี่น้องก็เลยรอรถนานเนาะเพราะว่ารถยังบ่ทันเข้าคิวเนาะรถท่าแขกนครพนมเนาะ เฮากะสิได้นั่งรถอ่า ท่าแขกพี่น้อง เพราะว่ารถไทยนะออกไปก่อนแล้วเฮาสิได้นั่งรถลาวเนาะเพราะว่ารถลาวนะเพิ่นออก เที่ยว สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วพี่น้องเฮาก็นั่งรอโดนเติบแล้วพากันเหงานอนขนาดเลยพี่น้อง ก็เลย ย่างเล่นแถวนี้แหละพี่น้องสามีก็เอาเครื่องเอาของลงเรียบร้อยแล้วเนาะกองไว้อยู่พุ่นแหละ รอให้รถเพิ่นเข้าคิวเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาของขึ้นรถเนาะ สาวมีกาสิเก็บภาพบรรยากาศในระหว่างการเดินทางเพื่อที่ฮอดเซโนมื้อนี้จักโมงเนาะ เฮาก็สิขึ้นรถจากบขสไปฮอดท่าแขกก็สิประมาณเกือบบ่ายโมงเนาะพี่น้อง แล้วก็สิต่อรถลงเซโนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิฮอดบ้านจักโมงเนาะพี่น้องเนาะไป
ตอนนี้รถก็มาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเนาะ มาแล้วมาแล้ว
เฮาก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนาะรถออกแล้วตอนนี้ สามีนั่งข้างหลังน้องโตเกียวนั่งข้างหน้า นี่ <laughs> รถออกแล้วเพื่อรถที่ออกพี่น้องค่ะโดนเติบเนาะ นี่น้องหนุ่มน้อยมีเสบียงอาหารนำ ซื้อจากฝั่งไทยไปกินอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง ข้าวผัดกะเพรา นี่รถออกแล้ว มาฮอดสะพานเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้ว คนก็บ่เต็มรถปานใด พี่น้อง ตอนนี้รถเสียกลางทางเลยเนาะ เป็นตาย้านขนาด เฮากะยังบ่ทันฮอดจุดหมาย ตอนนี้ฮ้อนนะทางเทิงก็เลยย่างไปรอทางหน้าเนาะ ไป รถเพกลางทางพี่น้อง คิดว่าสิได้ฮอดบ้านไวหิวข้าวโตเกียวหิวข้าว
หิวข้าว
ฮะ
ผู้ประสบภัย
เป็นผู้ประสบภัยตอนนี้
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
ไปเขียวย่างไปเข้าแคมเนาะยันรถ
ค่ะนี่แหละ
อืมท่านี่แหละไกลโพด ผู้คนย่างไปไกลขนาดนะ
ค่ะนี่แหละ
ท่านี่แหละ <laughs> รอเพิ่นซ่อมรถพี่น้อง รอเพิ่นซ่อมรถแป๊บหนึ่งเนาะ เบิ่งรถเพิ่นจอดอยู่กลางเลยอ่ะรถใหญ่มาเห็นบ่คะที่ได้บัดนี้
โอ้โหรถใหญ่อะไรคือว่า
ยานรถใหญ่หน่อยสามีเห็นยานางพี่น้องอยู่ข้างทางก็เลยสิเก็บไปไว้ที่แกงหน่อไม้เนาะ หน่อไม้เขาซื้อมาแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันมียานาง พอดีเลยมาเห็นอยู่แคมทางเนาะนี่โอ้ได้ยานางที่ไปแกง
ป้างามขนาดเลย
เขียวงามขนาดตัวนี้
เนมจะบ่เห็นเนาะเขียวโพด
เขียวกลมกลืนไปกับต้นไม้เลย อ่าเอาเครือนี่ก็พ่อแกงแล้วนี่พี่น้อง
พอแล้วเนาะ
อืม
ระหว่างที่เขาจะเอาแปลงรถพี่น้องสิได้เมื่ออยู่บ่มื้อนี้ จะได้กลับบ้านไหม รถติดเลยอ๋อตกที่เราสิได้กินข้าวเนาะบัดนี้
ฮอดเซโนก่อนก็บ่ได้เนาะเอ้พี่น้องพอแล้วเนาะใส่แกงหม้อหนึ่งได้แล้ว
มาวันนี้พาเดี๋ยวมาเอาใบยะนางวันนี้ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเถอะเนาะ
เออ
ยานางเต็มป่าอยู่
หิวข้าวก็หิวกินขนมก่อนพี่น้องนี่ หิวข้าว
อืม อ่านี่เลยนี่นี่นี่
อืม
ว้าหลายเนาะ
รถเกิดปัญหาคาดค้างเนาะเข้าเลขบ่ได้เพิ่นว่า
ตัวเขียวกำลังโตะเงางอกงอกงอกอยู่พี่น้องสามีปลุกเพิ่น
อืมตอดเงา <laughs>
<laughs> รถที่ไหลลงคลองเลยโตเกียวยังโตเงาอยู่เท่าไหร่
ตีแต่รถบ่ไหลพี่น้องยังโชคดี เราทุกคนยังโชคดีอยู่เนาะ
อืมตัวเออนั่นแหละนั่นแหละ เอามันมดแดงบัดนี้ทางมดแดงนะ เทียนแย่ให้มันแดงอีกบ่
ไปไปหากระยังมาแบบนี้
อืม เนื้อนางป่าธรรมชาติเลย
อ่าอย่านางฟ้า
ซื้อหน่อไม้แล้วแต่บ่มียานางพอดีเลย
เขาที่ว่าเนาะเอาไปขายว่าซอมี <laughs> เอาไปใส่แกงหน่อไม้กินนี่ละพี่น้องเลย
นี่ ค่อยๆค่อยๆ ไปแล้วพี่น้อง บ่แม่นเท่านี้ได้พี่น้องใส่กระเป๋าลายเลยนะ
กระเป๋านี่บ่ได้มีอย่างไรมีแต่ยานาง
นี่ นี่ เต็มแล้ว นี่
อืมใหญ่มากแล้ว
โอเคพี่น้อง รอ อ่าเขาเจ้าไปแล้ว เขาเจ้าลัดรถคันใหม่ไปแล้ว เพิ่นให้ขึ้นไปเอาเครื่องเอาของลงมา เปลี่ยนมาขึ้นคันนี้เลย เฮามานั่งอยู่หลังสุดเลย ในย้อนว่ารถเพิ่นนะคนยังบ่เต็มคักเนาะเฮาเลยมีบ่อนนั่ง เจอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้อง